สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner ตัวนี้ 2.8 นะครับ เป็น TRD เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ อาการเสียที่มานะครับ เวลาผมเปิดขึ้นจะได้ยินเสียงโช้คนะฮะ นี่ครับผม อาการนี้เลยนะครับ เป็นอาการโช้คเสียนะฮะใน Toyota Fortuner นะฮะเราเจอด้วยกันหลายคันมากๆนะฮะ นี่เสียงเบาๆครับข้างขวานะฮะ ข้างซ้ายเสียงดังมากๆครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงฮะ ถ้าใครใช้ Toyota Fortuner นะครับแล้วเจออาการแบบนี้เสียงดังจากโช้คไฟฟ้าฝาท้ายนะครับ เรารับซ่อมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 สวัสดีครับ